สวัสดีค่ะพบกับช่อง Kamonlak.Kamonlak ค่ะ วันนี้นะคะข้าจะมาตอบคำถามนะคะ ที่เปิดโพลคำถามไปใน Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะ พี่ข้าวมีแรงบันดาลใจอะไรในการทำ YouTube คะ พี่ว่างค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เอ่อว่างๆจากงานนะคะ ก็ไม่อะไรก็มาทำ YouTube ค่ะ แต่หายไปนานสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยก็คือติดงานค่ะ ติดงานที่โรงเรียนไหนจะรำไหนจะนู่นนี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ค่ะ
คำถามที่สองไปเรียนนยสนุกไหมจ๊ะ นยย่อมาจากหนองไทรวิทยานะคะ เป็นตัวย่อของโรงเรียน สนุกมากซิส จะบอกว่าที่นั่นนะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย เวอร์สนุกสุดๆ ที่สำคัญนะผู้ชายเลิศคำถามที่สาม How to ทำยังไงให้คนจำเราได้ เรื่องนี้ง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนขาก็แค่เป็นตัวเองแค่นั้นแหละเพื่อนไม่ได้อะไรเยอะแยะค่ะ แล้วพอเราแสดงความบ้าๆบอๆความเป็นตัวเองออกมาใช่ไหมคนก็จะจำเราได้เพราะว่าคนเจอของแปลกของแปลกเขาก็จะจำเราได้ทันทีเลยว่านี่คือคนนี้อะไรเงี้ยอันนี้เราจากประสบการณ์นะคำถามที่สี่ทำยังไงให้เก่งเหมือนพี่ข้าวอุ๊ยก็แค่เราตั้งใจเราพยายามอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเก่งแล้ว ฝึกฝนให้เยอะๆอะไรเงี้ยเล่นเกมกัน <laughs> คำถามที่ห้าคิดว่าตัวเองมีข้อดีอะไรและข้อไม่ดีของตัวเองคืออะไร มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนนะคะ ข้อดีของเขาก็คือเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความมุ่งมั่น มีความพยายาม ความตั้งใจ แล้วก็เขาเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนได้ทุกเรื่องเลยค่ะอันนี้เพื่อนๆบางคนก็จะรู้ดีก็หลายคนแหละต่อไปนะคะก็คือมีความน่ารักสดใสอะไรอย่างนี้ เวลาเพื่อนเครียดๆเราก็แบบว่าไปกวนเพื่อน เพื่อนก็เครียดไปใหญ่ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ข้าวคิดว่าข้อดีข้อสุดท้ายก็คือขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต่อไปนะคะ ข้อเสียของข้าวก็อย่างแรกที่หลายๆคนรู้เลยก็คือขี้น้อย คือคนขี้น้อยใจมากๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว แต่คือบางคนคือไม่รู้ เพื่อนบางคนคือไม่รู้ว่าที่เราน้อยใจเนี่ยคือเราแกล้ง ต่อไปนะคะ ข้อเสียก็คือหนูเป็นคนขี้วีนค่ะ อารมณ์หนูจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนไบโพล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ไบโพล่านะคะไม่ได้เป็น และเป็นคนเสียงดังมากๆค่ะ เป็นโทรโข่งได้เลย ไม่ต้องใช้ไมค์เลย ประกาศได้ทั้งโรงเรียนอะไรเงี้ยคำถามที่ หก พี่ข้าวมีแฟนยัง คำถามนี้แบบ มันจึ้งมากเลยค่ะ ไม่มี <laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มี ข้าวรู้สึกว่าวัยนี้สำหรับข้าวคือยังไม่จำเป็นต้องมีแฟน ข้าวอยากใช้ชีวิตที่แบบโสดอิสระแบบไม่มีใครเอาอย่างนี้ไปก่อนสักทักมาพอเราอ่าน แล้วมันจะมีประเภทที่ชอบแบบว่า คุยมันมันคุย แล้วก็แบบว่า มีแฟนยังบ้านอยู่ไหน อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ตอบก็แบบหาว่าหยิ่งบล็อกแม่งเลย บล็อกเลยค่ะ บล็อกทันที บล็อกทุกคนดูในโทรศัพท์คือบล็อก บล็อกค่ะ บล็อก ไม่เหลือใครทักมาก็ตามเป็นผู้ชายที่เราไม่รู้จักเราไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่รุ่นน้องไม่ใช่รุ่นพี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บล็อกค่ะบล็อกอย่างเดียวใส่บล็อกไปไงคำถามต่อไปนะคะ จะถามว่าคนถามเนี่ยนิสัยเป็นยังไง ดีหรือแย่และสวยไหม จะรอฟังคำตอบนะจ๊ะ คนถามเหรอ ก็น่ารัก น่ารักแล้วก็สวย อืม ถ้าตอบไม่สวยเธอก็ไม่พอใจฉันอีก มันสวยมากๆนะคะ มาที่คำถามต่อไปนะคะ อะไรคือแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ความว่างของเรานั่นเองค่ะ ความว่างสามารถทำได้ทุกอย่าง <laughs> แม้กระทั่ง YouTube คำถามต่อไปนะคะ รู้สึกยังไงกับการที่ได้เป็นหัวหน้าห้องของห้องหกคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนนะคะ ให้ อ่า ความเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ ว่าเราสามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ ขอบพระคุณค่ะ เปล่า คำถามต่อไปนะคะ ปลาอะไรไม่ได้อยู่ในน้ำ ปลา ไม่น่าใช่ ไม่รู้อ่ะ บอกหน่อยสิ ปลาอะไรไม่ได้อยู่ในน้ำ ไม่รู้จริงๆอ่ะ มา คำถามสุดท้ายนะคะ ตอนไปเข้าค่าย ข้าวน่ารักมากๆ แม่ให้กินอะไรถึงน่ารักมาก โอ๊ย เหตุผลที่เราน่ารักแบบนี้นะคะ เพราะว่า แม่ให้กินจิ้งหรีดถือดีๆดีๆดีๆกี่ที่ไปเข้าค่ายนะคะคือความน่ารักที่แบบว่า กรุบกริบน่ารักกรุบกริบนะคะ โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับคำถามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย